การสะสมบารมีของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่ทำให้ได้ เขาเรียกว่าวิชาและจรณะอันนี้น่าสนใจนะ เวลาที่เราอยากจะรู้ว่าเราจะตรัสรู้หรือเราจะรู้ตามพระพุทธเจ้าได้อย่างไรเนี่ยเราควรจะรู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทำอย่างไรถึงจะเป็นพระพุทธเจ้าและมีคุณสมบัติอย่างไร นะมันเหมือนกับเราจะได้เดินตามรอยบาทพระศาสดาได้อย่างถูกต้อง นะ คราวนี้เราจำได้ใช่ไหมว่าวิชาและจรณะเนี่ย แต่บางคนก็อาจจะไม่ได้มาเห็นข้อสังเกตอันนี้อาตมาก็เลยอยากจะยกพุทธคุณอันเนี้ย มาเป็นการที่เราได้เรียนรู้และเราก็จะได้เข้าใจว่าตัววิชาและจรณะเนี่ยสำคัญมากและเป็นสิ่งที่ เป็นสภาวะธรรมที่เราจะต้องทำให้ถึงแล้วก็สะสมให้ได้ เอาจรณะก่อนนะ จรณะนี่มีทั้งหมด15ข้อนะ ข้อที่1ก็คือการที่เรานั้นเนี่ย สำรวมใน ศีล ปฏิโมกขสังวรศีลนั่นแหละ ก็คือพระภิกษุก็ศีล227ข้อใช่ไหม พวกเราก็ ศีล8ฆราวาสก็ศีล5แม่ชีบางทีก็เป็นศีล10เหมือนสามเณรอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นพื้นฐานเลยนะ เสร็จแล้วก็อีกข้อหนึ่ง ก็คืออินทรีย์สังวรศีลนะ คล้ายๆกับ จตุปริสุทธิศีลเลยนะก็คือเริ่มจากปฏิโมกขสังวรศีลอินทรีย์สังวรศีล อันที่3เนี่ย ก็คือโภชเนมตัญญุตา คำว่าโภชเนมตัญญุตาก็เหมือนกับปฏิสังขายโยนิโส เหมือนกับ ปัจจยสันนิสิตศีลในการพิจารณาในการ บริโภคนะโดยมีในเรื่องของอาหารเนี่ยเราทานเยอะๆนะแล้วเราก็รู้สึกหนักตัวถามว่าเราจะเบาเนื้อเบาตัวในการเจริญกุศลไหม ไม่ได้เลยนะเดี๋ยวเราก็ง่วงนอนเดี๋ยวเราก็จะรู้สึกอึดอัดนะ หรือเราทาน3มื้อบางที4มื้อเนี่ยมันก็หมดเวลาไปกับการที่ใช้เวลาไปกับการเสพ เขาเรียกว่าเสพไม่ได้มีปัญญาไม่มีความพอเพียง อันนี้ถ้าพูดถึงก็อาจจะเป็นหนึ่ง ในตัวแทนของปัจจัยสี่ที่เราจะต้อง เขาเรียกว่าประมาณให้พอประมาณ โดยเฉพาะอาหารนี่สำคัญมาก เราได้3แล้วนะอันที่4เนี่ยที่เป็นจรณะก็คือ ชาคริยนุโยคะธรรม นะก็คือ ตื่นอยู่เสมอนะถ้าขยายอีกหน่อยก็บอกว่า เราเนี่ยจะปฏิบัติต่อเนื่องนะแม้แต่ในยามกลางคืนเนี่ยยามต้นของราตรีเราก็เดินจงกรมนั่งสมาธิ ยามกลางของราตรีเท่านั้นที่เราจะพักช่วง4 ทุ่มถึงตี 2และเราก็จะตื่นมาปรารภความเพียร ก็เหมือนพวกเราเนี่ยเราปรารภความเพียรจนถึง3 ทุ่มเข้านอนก็เกือบจะ4 ทุ่มแล้วแล้วก็รีบตื่นมาตั้งแต่ตี 3 ตี 4แต่ตอนเช้าเราก็มาทำวัดสวดมนต์อันนี้แหละคือปรารภความเพียร ในระหว่างวันนี้ไม่ต้องพูดถึงก็คือปรารภความเพียร อันนี้เหมือนอะไร เหมือน อาชีวะบริสุทธิศีลไหม คือการทำหน้าที่ที่ถูกต้องอะ คือการที่เราเนี่ย มารักษาศีลปฏิโมกขสังวรศีล มาอินทรีย์สังวรศีลมามีสติสำรวมอยู่กับกรรมฐานมาสำรวมกายวาจาใจมาโภชเนมัตตัญญุตามา พิจารณาใช้สอย พิจารณาการฉันอาหารหรือปัจจัยสี่อื่นๆเห็นไหม สี่ข้ออันเนี้ย ก็คือในเรื่องของ จตุปริสุทธิศีลเลยนะที่จะทำให้ศีลของเราบริสุทธิ์อันนี้เป็นจรณะสี่ข้อที่สำคัญกลุ่มแรก